คิดแล้วทำ อำพร ยูทูบ ครับสวัสดีครับผม อำพร ยูทูบ มื้อนี้พาพี่น้องมาเบิง รีวิวขายรถครับผม รถร้อยสิบห้าแรงครับ มื้อนี้ก็มีโอกาสได้ มาแวะ เยี่ยมชมรถร้อยสิบห้าครับผม เอ็น พี อาร์ ร้อยสิบห้าแรงม้าครับผม กะสิพาพี่น้องเบิง ทางด้านนอกก่อนครับกะจังสิพาพี่น้องเฮาเข้าไปเบิงรายละเอียดทางด้านในแล้วก็จังเบิงเล่มพร้อม เล่มพร้อมโอนด้วยพี่น้องขั้นนี้ครับมีเล่มพร้อมโอนหลังจากนี้ก็จะพาพี่น้องเข้าไปเบิงครับผมไปเลยครับ อ่าอันดับแรกเบิงยางก่อนนะครับเด้อ ยางก็เป็นยาง
ตามสภาพนะ
เออเบิงตามสภาพด้วยพี่น้องเด้อ ยางเจ็ดห้าศูนย์เนาะ ยางเจ็ดห้าศูนย์ขอบสิบหกด้วยพี่น้อง หกน็อตครับผม สภาพยางก็ตามที่เห็นนะครับ เดี๋ยวก็สิติดเครื่องแล้วก็ดำห้อยพี่น้องเฮาเบิง โอ้ติดเครื่องวันใดเนาะ
แม่
อ่าบ่แบตยังมีนะครับตอนนี้แต่ว่า
โลหมอแบต
เครื่องติดได้เนาะเครื่องนั้นโอเคเลยติดได้ครับ
เครื่องปิดไม่ไว้ครับ
ฟิตไหมเบิดบ่
แม่ครับ
ครับผม
โดนกับบอสยัง จะให้ดอก
นะครับ
เดิมมือแหลก
สภาพดีเนาะเอ
มือแหลกมือแหลก่
อลูกตาหูแหนบก็เป็นเม็ดยำนะครับ
ตาพัสดุ
อืมเป็นรถใส่งานมาก่อนนี่เป็นลานวัสดุบ่
แม่ครับ
ครับ เฟื่องธรรมดาเนาะเฟื่องถ่ายเนาะ
แม่ครับต้องหน่อย
เฟื่องหน่อย ครับ
บ่ผูบ่บ่ผูดอก
อืมสภาพดีเลยพี่น้อง
มาไปเครื่องรวมแล้วมาติดเครื่องใหม่
เอ่อความยาวของ รถนี่ประมาณสี่เมตรห้าสิบบ่โอ้สี่เมตร
ประมาณ ที่
สี่เมตรสามสิบบ่
สามสิบสี่สามประมาณนี้ละ
ครับผม สี่เมตรสามสิบตามปกตินะครับ กับพี่น้องถ้าสนใจนะครับก็โทรเข้ามาศูนย์ แปด สาม สาม เจ็ด สอง สี่ เจ็ด สาม เจ็ดครับผมอำพร ยูทูป ความกว้างกาสีอยู่สองเมตรเนาะ
สองเมตรสิบนะครับ
สองเมตรสิบนี่ประมาณนี้นะครับ ก็เบิ่งไปเรื่อยนะครับผม พิกัดรถอยู่ศรีเกษนะครับเด้ออำเภอกันทรลักษ์จังหวัดศรีสะเกษครับ ข้างนี้ก็เป็นยาง เจ็ดห้าศูนย์คือกันครับ ขอบสิบหกเด้อพี่น้องหกน็อตคือกัน คัดซี่ คน กันสนิมบ่
แม่นดำ
ดำ
บ่ผูดอกก็สิ
อืมคัดซี่บ่ผูเนาะ
รถสีเกตนี่ละ
รถศรีสะเกษ
มันเป็นรถน้ำเข้ม
<laughs> รถบานๆเท่านี้นะครับ ยางหนาก็เป็นยาง เจ็ดห้าศูนย์กันเนาะขอสิบหกเนาะ ครับผมนะ หกน็อตคือกันครับ ไปเรื่อยๆครับเบิ้งน้ำกัน จากนี้ก็จะดำเบิงดำหัวเบิงเครื่องก่อนครับ เบิงส้นในกันครับส้นหนาก่อนเปิดประตู นะ
นะผ่านเราละ
โอ้ตามสภาพเด้อพี่น้องเด้อ ราคาเขาตั้งไว้อยู่ที่ สองแสนเจ็ดหมื่นบ่
นี่เราผมผมผมเกินเราก็ เดินก็ไล่เรา
ครับ อืม
ประมาณละ
ครับผม อ่ะขึ้นเบื้องภายใน สภาพพร้อมใส่งานได้พี่น้องพร้อมโอนนำ อ่าพวงมาลัยแน่นตึ๊บเลย ครับผม แน่นครับพวงมาลัยแน่น ถ้าพี่น้องสนใจก็โทรเข้ามานะครับเด้อ ศูนย์ แปด สาม สาม เจ็ด สอง สี่ เจ็ด สาม เจ็ด พี่น้องถ้าคลิปนี้มีประโยชน์นะครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์ ก็อย่าลืมกด Subscribe นำ กดติดตามนำแน่เด้อพี่น้องเด้อกดกระดิ่งด้วยเพื่อสำหรับคลิปใหม่ๆก่อนหมู่ครับผม เบิ่งทางข้างทางนี้นะครับ รถใช้งานได้ปกติ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับผม ครับจากนี้ก็มาดำหัว อ้าว ดำง่ายเด้อพี่น้องเด้อ ดำง่ายดี แต่รถพร้อมใส่งาน เต็มร้อยเนาะสร้างเนาะ
ว่ายแต่ก็ติดเรื่อยแล้ว
เออแต่ว่ามื้อนี้ บ่ได้ใส่หมอแบตไว้ให้ติดเครื่องได้ฟังเลยพี่น้องสภาพเครื่องก็โอเคอยู่
เครื่องก็ เครื่องฟิตไหมแล้ว
เครื่องฟิตใหม่แล้วเนาะ
เต็ม อยู่ปอกแว่นแม่นเรียบร้อยหมดแล้ว
อืม ซี บี ดี หนึ่ง เนาะ
แม่นครับ
ครับผม ซี บี ดี หนึ่ง
หารอยเล่นมือ
<laughs> เตรียมพร้อมโอน ทะเบียนต่อแล้วบ่สร้าง
ย่างครับผมแม่น
เอ่อ
ก็ย่างครับผม
ตอนนั้นไม่ยากเนาะเรื่องทะเบียนบ่ได้ต่อขาดไปจักปีแล้ว
เขาก็ใส่ครับ
บ่
จอบไปทั้งปีแล้ว
บ่บ่ถึงปีนะครับพี่น้องบ่มีปัญหาในเรื่องการต่อเด้อ ครับพี่น้องครับสำหรับคลิปนี้เอาไว้ส่ำนี้ก่อนเด้อคลิปหน้าจังพอกับผมใหม่ครับ สำหรับคลิปนี้ครับสวัสดีครับ